มาชิกกรุ๊ปไลน์ขอมาครับ ดูภาพใหญ่หน่อย ตัวนี้ทำยางมาต่อยใช่ไหม ถ้าทำยางมาต่อยก็ ถือว่าเป็นหุ้นน้ำมันเลยครับ เพราะว่ามันก็ทำมาจาก ตัวแปรเดียวกันเนาะ แค่มาแปลงนู่นแปลงนี่เฉยๆว่าเออหลักการทำยังไงเนาะ TASCO เข้าตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วครับ เคยทำไฮสูงสุดอยู่ สิบเจ็ดบาท สามสิบแปด สตางค์ ตรงนี้เอาเป็นแนวรับได้นะ เพราะราคาปัจจุบันมันเป็น สิบเก้าบาท หกสิบ ตังค์ไง ถูกไหม เคยปรับฐานลงไป มันเกิดอะไรขึ้นครับ ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ และดันไปทำไฮสูงสุดอยู่ สี่สิบสามบาท ห้าสิบ ตังค์ครับ สร้างดอยไว้เรียบร้อยเลย ปรับฐาน circuit break จะอยู่แค่ สิบสี่บาท สามสิบ ตังค์นะ แต่มีฐานตรงนี้อยู่ด้วยครับ มีฐาน สิบสองบาท เจ็ดสิบ ตังค์ด้วยรู้สึกว่าจะมีข่าวอะไรแรงๆเกี่ยวกับ TASCO เนี่ยแหละครับ งั้นผมขอฐานตรงนี้ด้วย ทำเป็นแนวรับไว้ได้ครับ ทำเป็นแนวรับไว้ได้ ถามว่าแนวรับมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ใต้ มันอยู่ใต้ราคาปัจจุบันครับ แนวรับนะ มันอยู่ใต้ราคาปัจจุบันนะครับ ขยายหน่อย ผมจะตีมาแถวแถว สิบสองบาทเจ็ดครับ ไม่ได้ยึด circuit breaker นะ อ่า ปรับเป็น day ครับ ผมหนีมันมา มันก็เห่าเรียกอยู่เนี่ยครับ อ่า ปรับเป็นพอดีครับ พอดีอย่างยางยางยาง นี่ครับ มองไปทางขวา เรายึด สิบสองบาทเจ็ด นะ โอเคนะครับ TASCO เนี่ย เส้นเทนเส้นกดบอกว่าขึ้นตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า บาทแล้วครับ แต่ขึ้นแบบแข็งแรงเนี่ยเขาบอกประมาณ สิบแปด บาท สิบเก้า บาท อ่า TASCO น่าจะมีข่าวอะไรบางอย่างครับ ไม่งั้นจะเปิดแก็บทิ้งตรงนี้ผมจำข่าวไม่ได้นะครับ แต่ TASCO เนี่ย เส้น สองร้อย วันบอกว่าขอให้ยืน ยี่สิบ บาทก่อนครับ จะเป็นเทรนขาขึ้นนะ นะครับ มาดูใกล้ๆหน่อย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูเดย์ดีกว่านะครับ อืม นี่นี่แถวนี้เลย แถวนี้เลยครับ แถวนี้เลย นะ นี่ครับ เปิดแก็บช่องใหญ่เลยครับ นี่ช่องนี้ช่องนี้ นี่ช่องนี้นี่ นี่ช่องนี้นี่ เห็นไหม อืม แต่ก็อ่านได้ครับ อ่านได้ครับ งั้นเราตี เส้นเทนเส้นกดจากตัวนี้ดีกว่า อ่า ประมาณนี้ครับ นะครับ ให้มองว่าถ้าขึ้น โอ้ มันบอกเท่ากันเลยครับ เนี่ย เนี่ย แถว ยี่สิบ บาทเนี่ยครับ ถึงจะมองเป็นขาขึ้นจริงๆครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับแรกอยู่ สิบเก้าบาทยี่สิบ ปิ่มปิ่มละ แนวรับที่สองอยู่ ประมาณ โซน สิบเจ็ด บาทกลางๆครับ อย่าให้หลุด สิบเจ็ดบาทสิบ นะ อย่าให้หลุด สิบเจ็ดบาทสิบ นะครับ เพราะมันลงมาเก็บตรงนี้พอดีด้วยนะครับ แนวต้าน TASCO ขอเป็นหลัก ยี่สิบ อัพขึ้นไปครับ แต่ตอนนี้แท่งเทียนเนี่ยหลุด สองร้อย วันอีกครั้งแล้ว เพราะว่าตลาดเทลงมาครับ ตลาดเทลงมานะ อืม ให้มันเป็นแบบเห็น ยี่สิบ ครับ TASCO จะ จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ถ้าขึ้นแบบดีๆเลยเนี่ยต้องเบรก ยี่สิบสองจุดสาม ครับ แผนสรุปแผน TASCO ครับ แนวรับ สิบเก้าบาทสอง ก็ตอนนี้มันมองเป็นเทรนขาลงอยู่นะ เพราะว่ากราฟมันยังแบบ ยังอยู่ใต้เส้น สองร้อย วันอยู่เลยนะครับ แนวรับหลังพิงฝาไม่ควรหลุด สิบเจ็ดบาทสิบ อ่ะ ไม่ควรหลุด สิบเจ็ดบาทสิบ นะครับ แนวต้านถ้ายืน ยี่สิบ บาทได้เนี่ยปลอดภัยครับ ยิ่งถ้าเบรก ยี่สิบสองจุดสาม ได้มา โอ้โห ขึ้นชันหลุยเลยครับ แล้วปิดแกลบนี้ให้ได้นะ ปิดแกลบ ยี่สิบสามจุดแปด ให้ได้นะ TASCO จะขึ้นแบบแข็งแรงเลยครับ เพราะว่าแกลบที่มันทิ้งลงมาไง ที่มันทิ้งลงมาเนี่ย มันมีข่าวอะไรครับ ลองไปไล่ดูกันนะนะครับ เราก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ขอดูภาพใหญ่อีกรอบครับ คือมันลงมาแนวรับเนี่ย คือ เราต้องให้มันห้ามหลุดนะครับ ไม่หลุดตรงนี้จะดีมากเลยเนี่ย ไม่หลุด สิบเจ็ดบาทสามแปด เนี่ย จะดีดีเลยครับ เพราะว่ามันเป็น แนวรับแบบว่าที่เคยทำไว้เป็นแนวต้านใหญ่เลยครับ แล้วก็กลุ่มแท่งเทียนนี้เยอะด้วยนะครับ ไม่ควรหลุด สิบเจ็ดบาทสามแปด ครับ แต่ถ้าเลขกลมๆก็ สิบเจ็ดบาท เป๊ะๆนะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดหลุดเนี่ยมันจะไหลลงไปข้างล่างได้อีกนะครับนะครับ เพราะฐานมันเนี่ย มันก็ยังอยู่โซนปรับฐานอยู่ครับ มันยังไม่ขึ้นจริงๆครับ ขึ้นจริงๆมันต้อง ยี่สิบ up ยี่สิบ up ขึ้นไปครับนะครับ สร้างดอยไว้สูงด้วยครับ คนมี TASCO ก็ก็วางแผนด้วยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในจุดปรับฐานครับ ยังยังไม่ ยังไม่ได้ขึ้นไปไกลครับ ครับ แผน TASCO ประมาณนี้ครับ